เรานับพร้อมกันดีกว่าครับเผื่อป้องกันคนข้างหลังจะโดนเหยียบพร้อมกันนะครับถอยหลังสามแล้วครับหนึ่งหนึ่งเก้าที่หนึ่งครับถอยหลังครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะถอยหลังหน่อยเจ้า
เก้า ครับ
ทอดแท็กมาหน่อยนะเจ้า
เอานับพร้อมกันหนึ่งสอง
สอง
สามโอเค
นะคะขยับมาคืบหนึ่งนะคะ
น่าสนใจมากครับ
ของรถของอำเภอทุ่งหัวช้างนะคะก็จะประดับประดับตกแต่งด้วยช้างเผือกสองเชือกค่ะนะคะแล้วก็หันหน้าเข้าตามแนวยาวของรถอย่างที่เห็นในขณะนี้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของโคมค่ะนะคะและตกแต่งอย่างสวยงามค่ะ
The decorations of the floats of Tung Hua Chang consist of two white elephants that facing each other along the length of the float and symbolize the prosperity and the light of faith and celebrate the hundred thousand Lantern Festival, and also two models dominating the roles, the mahout, and also dressed in Lanna attire standing in the next elephant, and also with the uh, raised seat for the model to be seated um, on the lantern float.
ค่ะถัดจากอำเภอทุ่งหัวช้างนะคะเราจะไปต่อกันที่อำเภอลี้ลับตาแต่ไม่ลับใจนะคะซึ่งโคมล้านนาสักการะบูชามหาธาตุเจดีย์ศรีหริภุญชัยเป็นแนวคิดในการจัดขบวนแห่โคมล้านนาของอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ
The competition is from Lee District.
ค่ะซึ่งในส่วนของขบวนของอำเภอลี้นะคะก็จะได้จัดโคมล้านนาที่แสดงออกถึงวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวเผ่ากะเหรี่ยงหรือว่าพี่น้องปาสกยอนะคะซึ่งมีประชากรกระจายตัวอยู่ในแต่ละตำบลของอำเภอลี้นะคะถึงร้อยละสี่สิบสี่ของประชากรทั้งหมดค่ะ
You can see the beauty of the culture that's not only here from Lee District, and that has the uh, idea to show of the culture of the Karen or Patagonia people that have been ninety-four percent of the population of Lee District. And they are beautiful and unity and also very uh, uh, comfortable to um, rich with their culture and also their tradition and holding tightly in unison.
ค่ะองค์พระธาตุสูงล้ำตระการตาอุทยานแม่ปิงยอยศยิ่งพระนางจามรีประเพณีงามล้ำเลิศถิ่นกำเนิดรักถิ่นล้านนานะคะซึ่งขบวนของอำเภอ